รับทุกข์ในวัฏสงสารด้วยกรุณา มุ่งตรงต่อวัฏสงสารทุกข์ด้วยกรุณา บลมบ่มบารมี เพื่อเป็นพระพุทธเจ้าไม่ติดในวัฏสงสาร ไม่คล้องไม่ยึดถือไม่ห่วงไม่กังวลไม่อะไร ในบุคคลสัตว์สิ่งของในวัฏสงสารด้วยปัญญา ติดอยู่แต่ในบุญบารมีเท่านั้น เหมือนไฟไหม้บ้าน ติดอยู่แต่ในทรัพย์สมบัติ <coughs> ที่จะขนของออกจากบ้านที่ไฟไหม้นั้น ไม่ติดในบ้านที่ไฟกำลังไหม้ ไม่ติดไม่คล้องในบุคคลสัตว์สิ่งของในวัฏฏะที่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เป็นความแก่ความเจ็บความตาย ไม่ติดในวัตถุ สัตว์สิ่งของทั้งหลายในโลกติดอยู่แต่ในบุญ ในบารมี ความสว่างปีติสุข แต่เพียงเท่านั้น ให้ลูกอันเป็นสุดที่รักดุจดังแก้วตาดวงใจ เพื่อความเป็นพระพุทธเจ้าให้ภรรยาคู่ชีวิต เพื่อความเป็นพระพุทธเจ้า เพื่อจะนำพาทั้งบุตรและภรรยาและสรรพสัตว์ ที่มีน้ำตามากกว่าน้ำในท้องเรือมหาสมุทรทั้งสี่ แต่ละคน กระดูกกองรวมกันแล้วสูงกว่าภูเขา เป็นแพะแก่ไก่ใช้หนี้เวรให้เขาฆ่าวัวตายตัวก็เป็นวัวให้เขาฆ่าตามจำนวนคน เป็นแพะแก่ไก่ให้เขาเชือด เลือดมากกว่าน้ำในท้องเรือมหาสมุทรทั้งสี่ในแต่ละบุคคล เมื่อบารมีเต็มเปี่ยมช่วยสรรพสัตว์ทั้งหลายผู้ไม่มีความรู้เลยว่าตัวเองเนี่ยเวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างนี้นะ ให้พ้นจากสภาวะนั้นออกจากคุกการเวียนว่ายตายเกิดไปสู่ฝั่งพระนิพพานเป็นพระอรหันต์ห่างไกลแล้วจากกิเลส สัมมาสัมพุทโธตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง วิชาดรณะสัมปันโนถึงพร้อมด้วยวิชาสาม